Honda CR-V Hybrid รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างการออกแบบที่หรูหรา สมรรถนะที่แข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยโดย Honda นำเสนอเครื่องยนต์เบนซินผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ที่สามารถปรับการทำงานได้อย่างชาญฉลาดเพื่อให้ได้ทั้งกำลังและความประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุด ถือว่าเป็นการคิดค้นที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนยุคใหม่ที่ต้องการทั้งพลังและความคุ้มค่า ถ้าพูดถึงประเทศที่นิยมใช้และขาย Honda CR-V มากที่สุดต้องยกให้กับสหรัฐอเมริกาจีนและประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยที่ CR-V เป็นหนึ่งใน SUV ที่ขายดีที่สุดมายาวนานด้วยชื่อเสียงด้านความอึดทนทานและศูนย์บริการที่ครอบคลุมทำให้คนไทยเลือกซื้อและไว้วางใจอย่างต่อเนื่อง ในด้านความนิยม Honda CR-V Hybrid สองพันยี่สิบหก ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทั่วโลก โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการประหยัดพลังงานและลดการปล่อยมลพิษ อีกทั้งยังตอบโจทย์ครอบครัวที่มองหารถ SUV ที่มีพื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายและมีเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Honda CR-V Hybrid สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่ลื่นไหล เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สองร้อย แรงม้าการตอบสนองทันใจเมื่อเหยียบคันเร่ง อีกทั้งยังสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในความเร็วต่ำ ทำให้เงียบและประหยัดเชื้อเพลิงอย่างมาก ในด้านความประหยัดน้ำมันรุ่นไฮบริดนี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถ SUV ขนาดกลางและยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ทั้งโหมดประหยัดพลังงาน โหมดปกติและโหมดสปอร์ตเพื่อเพิ่มความมันในการขับขี่ เรื่องสมรรถนะการใช้งาน Honda CR-V Hybrid สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้การขับขี่บนถนนเปียกหรือพื้นที่ขรุขระมีความมั่นคงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Honda Sensing ที่อัปเกรดใหม่เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับคนเดินถนน ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Honda CR-V Hybrid สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้กว้างขวางและหรูหรามากขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งนุ่มสบายระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียงคุณภาพจากลำโพงรอบคัน ที่จะทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน เมื่อพูดถึงราคาจำหน่าย Honda CR-V Hybrid สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งเทคโนโลยีใหม่ความประหยัดและคุณภาพระดับ Honda สิ่งที่เป็นจุดขายหลักของ CR-V Hybrid สองพันยี่สิบหก คือความครบเครื่องในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่หรูหราสมรรถนะที่ตอบโจทย์การประหยัดพลังงานที่เหนือกว่า SUV ทั่วไปเทคโนโลยี ความปลอดภัยระดับสูงและการบริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้ Honda CR-V Hybrid ยังคงเป็นหนึ่งใน SUV ที่คนไทยและคนทั่วโลกให้ความนิยมและไว้วางใจอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็คือการรีวิวเจาะลึก Honda CR-V Hybrid สองพันยี่สิบหก สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV Hybrid ที่ครบเครื่องทั้งความแรง ความประหยัดและความคุ้มค่านี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Rev Rider ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวของรถรุ่นใหม่ๆสุดล้ำจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ